โอ้ยตะเคียนมางามเถอะพี่น้อง สีสวยดำเมี่ยมเลยนะครับ ตะเคียนทองนะครับนี่ ตรงนี้ครับพิกัด ดอลลี่การ์เด้นนะครับ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พี่น้อง นะครับอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับ ป่าของเพิ่นนี่ครับประมาณ สองถึงสาม ไร่ครับ สุดยอดครับ ป่าไม้ผสมนะครับ มีตะเคียน มียางนา มี พะยอม มี ไม้กุง มะฮอกกานี ไม้สน มีเบิดครับ ไม้ยุ่งนะครับ เป็นป่าผสมของแท้เลยครับพี่น้อง ปีบางหันเพิ่นประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ได้เก็บเห็ดแล้ว ผมมาช่วงหน้าแล้งครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสครับ มีโอกาส หน้าฝนนะครับ เดี๋ยวจะมา พามาเบิ่งผลผลิตของเพิ่นนะครับเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งรอบนอกนะครับ งดงามดีครับพี่น้อง เชิญชวนพี่น้องมาปลูกป่านำกันครับพี่น้องครับ อยากได้ป่าสวยๆแบบนี้ลงมือทำนะครับ